สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถใหม่นะครับ เป็นรถของแก๊งสตาร์เวกัสนะครับ เป็นรถที่เอามาขายใน ก่อนวันฮาโลวีนอีกนะครับ เอามาขายนานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งแบบ ลองซื้อมารีวิวดูนะครับ ก็ไปดูเลยครับ นี่ครับ เป็นรถปีศาจ มอเตอร์ไซค์ปีศาจซิกซิกเลเวล1นะครับ คือผมอยากจะบอกว่า ผมจะเอาข้อเสียของมันก่อนแล้วกันนะครับรถคันนี้ เราไปดูเลยนะครับ ข้อเสียของมัน แล้วก็ข้อดีของมันมีหลายอย่างครับ ดูนะครับ ตอนเข้าโค้งนะครับ มันโค้งยากมากเลยนะครับ แล้วลองเอาไปดูกับ บิ๊กไบค์มันเป็นมอไซค์อะไรนี่นะครับ นี่ครับ โค้งยากมากเลยนะครับ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ระหว่างความแตกต่าง ระหว่าง มอเตอร์ไซค์ปีศาจนี้กับรถ บิ๊กไบค์ไอของเรารุ่นตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับ โค้งยากมากเลยครับ ดูจากการเข้าโค้งเมื่อกี้นี้ดูนะครับ
กสิกรเวลาโอนอย่างอื่นเหมือนเดิมค่ะ
เห็นไหมครับ โอ้โห จะมาจนจะทะลุทางออกมาจากทางแล้วนะ
แล้วก็จะเออร์เลอร์
ดูนะครับข้อเสียของมันก็มีข้อเดียวนี่นะครับ ต่อไปก็คือข้อดีนะครับ ข้อดีอย่างที่หนึ่งก็คือการยกนะครับ ยก ดูนะครับ คือยกสูงมากครับ แล้วเราสามารถยกลากได้เลยนะครับ ดู เอาโอเมื่อกี้สงสัยมันโดนตะลุบนะครับ จน หงายนะครับ แล้วคือดูครับ ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็เลยครับ ตอนถ้ารถเราลงจากรถทีไรมันจะไม่คว่ำนะครับ มันจะตั้งอย่างนี้ตลอด ดูนะครับ จริงๆนะครับ ผมเห็นมาหลายรอบแล้ว ดูนะครับ ดูการยกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะตั้งขึ้นเองให้อย่างนี้นะครับ โอเค การยกนี่คือยกสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าท้ายมันต่ำนะครับ ก็เลยยกเลยสูงมาก ต่อไปก็คือ อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือความ เร็วนะครับ ความเร็วนี่ถ้าเรา เร่งแบบไม่เบรกไม่อะไรเลยนะครับ เร่งแบบพอดีพอดีนะครับ แบบเร่งเต็มเต็มเนี่ย เห็นไหมครับ การโค้งเราเนี่ย โอ้โห คือมันโค้งยากมากเลยนะครับ จังหวะแบบ เดี๋ยวผมจะเอามาแตกต่างกับ รถ
ได้บัวแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะ
บิ๊กไบค์คันเก่าของ แก๊งสตาร์นะครับ เป็น คือต้องเบรกนะครับ ตอนโค้งแบบเข้าโค้งแรงๆนะครับ ไม่งั้นมันจะพุ่งแบบ เห็นไหมครับ โอ้โห เกือบชน นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะตั้งขึ้นเอง นี่ก็คือข้อดีของมันนะครับ ก็ใครจะอยากได้ก็คือ ซื้อเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้1.7 ล้านเองนะครับ ในตอนนี้เป็นช่วง ฮาโลวีนนะครับ มันเลยลด มีประมาณ700กว่าชิ้นนะครับ รถคันนี้ ก็ผมจะพาไปดูรถ โอ้โห อะไรอะ ปิวมานี่เลย
สวยนะไหมครับหัวหมอ มันไม่อยากให้เงินเรา แต่ไม่ยอมพูดกลับบีบให้เราไปบอกให้พิสุทธิ์มาพูดยืนยัน มันก็รู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้
รถคันนี้ผมให้9เต็ม10นะครับ เพราะว่าการโค้งเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ก็ คงต้องพึ่งเครื่องเพชรของหม่อมแม่แล้วล่ะครับ ถึงจะขายได้ไม่กี่ล้านมันก็ยังดีนะครับหม่อมแม่
ดูดิ
ขอสัก2 เช็คก็พอนะครับหม่อมแม่ ขายไม่ได้เด็ดขาด นี่หม่อมแม่
นี่ครับ เจอแล้ว
ใจดำอะไรกับผมนักหนาเล่าฮะอยากเห็นผมโดนฟ้องล้มละลายหรือไง
นี่ครับ ผมจะให้ดูเลย เดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้ไว้นี่ก่อน
พิสุทธิ์ก็อีกคนนึง จะไม่กำแหงกับผมอีกแล้วก็ไปดูเถอะ ถ้าวังต้นตระกูลโดนยึดไปเมื่อไหร่อับอายขายหน้ากันมั่ง
เราต้องมาร์กแผนที่ไว้ นี่ครับดูครับ จากนี้ก็คือเร็วนะครับ แล้วก็เสียงท่อดีกว่านะครับ
ปรึกษาคุณหมอน่ะถึงได้รู้ว่า
ก็คือแบบ
มีลูกเนี่ย
คืออันเก่าก็ดีกว่านะครับ แต่มันดีที่ยกสูงมาก แล้วก็จังหวะที่เราล้มนี่ฮะ มันไม่คว่ำนะครับ รถไม่คว่ำ
ก็จะได้วันตกไข่ไง
แล้วการเข้าโค้งนี่ไม่ค่อยดีนะครับ คือการเข้าโค้งนี่ไม่สู้ รถคันนี้เลยสักนิดนะครับ ถ้าเกิดถ้าเข้าโค้ง ผมให้แนะนำถ้าเกิดถ้าจะซื้อก็ ถ้าชอบแบบเป็นพวกบิ๊กไบค์นะครับ ให้ซื้อเป็น รถคันนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะดีกว่านะครับ เพราะว่าถึงเพิ่มมาแค่400,000เองนะครับ คันละ2 ล้านกว่าบาท2 ล้านประมาณ70,000 60,000นี่แหละครับ ก็ไปดูเลยนะครับ ก็ แรงอยู่เหมือนกันนะครับคันนี้ แต่ว่าให้ผมคือผมเอาคันนี้ชนะครับ เพราะว่าคันนี้ดีกว่าทุกอย่างนะครับ แต่ว่าทรงของนั้นก็คือสวยคนละแบบนะครับ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมี
ก็
สมบูรณ์ได้แบบนั้นหรือเปล่า
ถ้าใครอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ปีศาจซิกแล้วก็อะไรอีกสักอย่างนึงนะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงลดราคาก็คือดีมากเลยนะครับ
ที่สมบูรณ์แบบ
นี่ครับ
คนอย่างแกมันไม่มีค่าพอได้รับคำนี้หรอก
ก็ เดี๋ยวต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์เราก่อน
กูแข่งรู้สึก
เห็นไหมครับ มันจะล้มแล้วมันจะไม่ขึ้นเอง แต่มอไซค์เราเนี่ยชนเท่าไหร่ก็ไม่ล้มนะครับ ให้ดูน่าจะคือมันผมตำมาหลายที่แล้วนะ มันไม่พังสักที
ฉันอยากจะขอคุยเรื่องงานกับคุณพิสุทธิ์
รูปร่างนี่ก็
เรื่องงานของมิสเตอร์โฮนะคะ
มิสเตอร์โฮเขามาถึงเมืองไทยคืนนี้ตอน2 ทุ่มนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปรับมิสเตอร์โฮด้วยกันนะคะเผื่อคุณพิสุทธิ์อยากจะคุยรายละเอียดกับเขาเพิ่มเติมนะคะ
ผมคุยกับมิสเตอร์โฮไปแล้วครับทางอีเมล
เหรอคะ
โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมบอกมิสเตอร์โฮไปว่า ผมคิดสูตรรสชาติตามหนังที่มิสเตอร์โฮต้องการเรียบร้อยแล้ว รอแค่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวทางมิส